ครับผมก็กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องยูทูบบุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดีประจำช่วงเช้านะครับผมของวันที่ 17 กันยา 2567 ครับมื้อนี้มาเปิดแบ่งวัวแม่ลูกแล้วก็วัวกำพร้าน้อยนะครับ ผู้เมียนะครับ เขาควรไปเป็นชุดสี่โตนะครับ ชุดสี่โตราคาถูกๆครับผมคุ้มค่าแท้แน่นอนครับเอาไปเลี้ยงบ่มีทางว่าสีขาดทุนนะครับอ่ะ เราจะเริ่มกันเลยครับผมเริ่มจากแม่ลูกก่อนนะครับนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียครับนี่งัวนวลโบดอย่างดีครับ ผมเบิ้งปลายหูกระดำนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ผมนี่ เบิ้งครับ แม่ลูกโบดทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะครับผู้ใดมักงัวโบดนะครับ อันนี้ เขาแจ้งเบื้องต้นนิดนึงนะครับงัวแม่เพิ่นนี่กินหญ้าผิดนมมานะครับลูกก็เลยบ่ได้กินนมเท่าที่ควรนะครับ ผมแต่บ่ต้องห่วงครับลูกกินหญ้ากินหยังเก่งแล้วนะครับ ผมกินหญ้าเก่งคักนะครับ ผมบ่ต้องย่านนะครับ เบิ่งครับลูกสาวประมาณ3-4 เดือนประมาณนี้นะครับ ผมเฮาทายพยาธิบำรุงให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเอาไปเลี้ยงไปขุนต่อใส่หญ้าได้เลยครับ ผมนี่ ใหญ่แท้แน่นอนครับเลี้ยงไปนะครับบ่ต้องย่านบ่ใหญ่นะครับงัวกินนมกินหยังเก่งเอ้ยงัวกินหญ้ากินหยังเก่งอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่องพร้อมครับทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็เป็นสาวน้อยนะครับ แดงโบดอีกครับ ผมนี่งัวแม่ได้โบดมาทุกโตครับ ผมแดงโบดเลยนะครับ เบิ้งหันครับ เครื่องดำตัวนี้ประมาณ4 เดือนนะครับ4 เดือน นี่ครับ ผม4 ถึง 5 เดือน กินเก่งแล้วนะครับ กินเก่งแห้ง ปาตมีหยาแห้งเพิ่นกินนะครับ ผมนี่ แล้วก็เป็นนุ่มน้อยนะครับนุ่มน้อย นุ่มน้อยกำพร้าคือกันครับ ผมอายุประมาณ4 เดือนซ้ำๆกันครับ นี่ ครับผมนี่ แม่ตายนะครับ ได้ชุดมา ชุดซี่โตนี่นะครับ ผมเอาไปในราคาแค่21,000 บาทครับ21,000 บาทครับเฮาส่งฟรีให้อีก200 กิโลเมตรแรกนะครับ งัวสี่โตแค่21,000 บาทนะครับ ส่งฟรีให้เก็บเงินหนาคอกทุกบาทครับผมบ่ได้ขอมัดจำก้อนแม้แต่บาทเดียวนะครับ ของดีราคาถือก็ยังมีอยู่นะครับ ผมยังมีอยู่ บ่ต้องย่านถือโกงกินมัดจำเพราะเฮาบ่ได้ขอแม้แต่บาทเดียวครับไกลๆส่งให้ได้เบิดครับวัตมักน้ำกันนะครับ เฮาเปิดส่งฟรีให้200 กิโลเมตรแล้วนะครับ ผมไกลกว่านั้นคันมันว่าไกลหนาเกียรติเฮาก็บ่ขอเพิ่มหรอกครับ ผม บ่ได้สิขายเอาไปสร้างตึกสร้างล่าหรอกครับ ผม เน้นแบ่งปันนะครับมักน้ำกันโทรมาครับ 0843211599 นะครับพิกัดของเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแคนอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมหัวถูกตัวประกันตำนี้ให้ขาทกขาถอนนะครับ กระดูกสวงสุดด้วนนะครับ ผมประกันตำนี้ให้ บ่ได้ประกันตะปากครับประกันอีหลีนะครับ ผมผู้ใดที่เคยซื้อน้ำเฮาแล้วงัวเคยมีปัญหาเฮารับยินดีรับผิดชอบนะครับ บ่มีหนีนะครับบ่มีหนีบ่มีเบนะครับ ผมรับขึ้นรับอีหลี หัวสี่โตครับผม21,000 บาทเท่านั้นเน้นเป็นการยกไปเด้อครับบ่แยกนะครับ ผมขันแยกมันสีเบิ่งผสมราคานะครับเทิงเฮาอยากให้มันมีแม่เลี้ยงแม่คุ้มนะครับ เด็กน้อยติดไปน้ำครับ ผมนี่กินหญ้าเป็นทุกโตเก่งแล้วนะครับบ่ต้องย่านที่ลังนมลังหยังนะครับ ผมวันนี้ มากันโทรมาครับ 0843211599 นะครับ งัวสี่โตแค่ 21,000 บาทนะครับ ไกลๆ ยังไงโทรมาบอกกันนะครับผม บ่เกี่ยงครับ ส่งให้ได้เบิดครับผม ทั่วไทยนะครับ ว่าจะตกลงราคากันได้นะครับผม คันมันไกลกันแฮงนะครับ นี่นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มักนำกันโทรมา 0843211599 สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กราบสวัสดีครับ